สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ประมาณสายๆ แดดกำลังร้อนๆเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกนอนหลับสบาย วันนี้ก็จะพามาดูนี่ มาดูองุ่น องุ่นของพ่อแฟน ก็จะมีสีเขียวกับสีแดงนะคะ นี่เราก็จะเดินดูตามล็อกอย่างนี้เลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นองุ่นเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยแหละ เขาปลูกเป็นล็อกๆแบบนี้เนาะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูไม่รก เขาก็จะมี เหล็กมีอะไรกึงเอาไว้ไม่ให้ต้นมันล้มนะคะ นี่ ให้แบบว่าให้ต้นชู ชูช่อขึ้นเป็นระเบียบนะคะ ส่วนมากพ่อแฟนเพื่อนเขาก็จะมาทำตรงนี้แหละ เขาก็จะเป็นงานอดิเรกของเขา เขาชอบแบบนี้นะคะ คนแก่เนาะ ถ้าเขาได้อยู่กับไอ้ สวนผักสวนผลไม้อะไรของเขา เขาก็จะ เพลิดเพลินไปอะค่ะ นี่ก็จะเป็นสีเขียวกับสีแดงผสมกัน มองอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ใบซะมากกว่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูใกล้ๆกันเลย สีเขียวก็จะดกเต็มต้นเลยนะ โน่นก็จะยาวลงไปนู่นเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะ ลูกสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสีเปลือกมังคุด เพิ่งถ่ายคลิปเนี่ยก็จะเป็นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกอะค่ะ องุ่นก็ เริ่มสวยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้พร้อมเก็บนะคะ พร้อมเก็บก็น่าจะเป็นเดือนกันยาตุลานะคะ มันก็จะเป็นทาง มันก็จะเป็นแบบว่าชันขึ้นไปนู่นบนเขานู่นแหละค่ะ เดี๋ยวผึ้งก็จะพาไปนั่งมุดอยู่ตรงต้นใดต้นหนึ่งของต้นองุ่นนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดผึ้งก็พามาดูสวนองุ่นนะคะ องุ่นของพ่อแฟนเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะยังไม่ได้ตัดหรอกค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็จะได้ตัดไอ้ตอนช่วงเดือน ไอ้ตุลานะคะ เนี่ย อันนี้ก็กำลังแบบว่าลูกกำลังแบบว่าดกเลยนะคะ มันก็จะมีสองสีนะ อันนี้มันก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ มันก็จะอีกมีอีกอันนึงที่เป็นสีเขียวๆ วันนี้นะคะผึ้งก็พามามุดมามุดอยู่ใต้ต้นองุ่นนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นที่พ่อแฟนเอาไว้ทำไวน์นะคะ ส่วนมากก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเอาไว้เอาไว้ทำไอ้เอาไว้ขายส่งโรงงานด้วย แล้วก็เอาไว้ทำไวน์ดื่มเองด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะ เขาจะมีวิธีที่จะทำไวน์เอาไว้ดื่มเองโดยที่ไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะว่าเวลาเขาทำเองเขาก็จะดื่มตลอดทั้งปีเลยนะคะเนี่ยทำไวน์แดงกับไวน์ขาวนะคะเพื่อนๆนี่ ส่วนมากนะผึ้งก็จะช่วยได้ช่วยพ่อแฟนตัดตอนช่วงที่เขาตัดนั่นแหละ ถ้าเวลาเรามีวันหยุด ตรงกับวันที่เขาตัดผึ้งก็ได้ช่วยนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าหยุดไม่ตรงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ช่วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นองุ่น ผึ้งก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าพันธุ์อะไร แต่ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นลูกเล็กๆนะ ลูกเล็กๆ แล้วก็มันก็จะดกๆมากๆเลยนะคะ เวลาส่วนมากเขาจะนิยมเอาไว้ทำไวน์มากกว่าเนี่ย องุ่นอย่างเงี้ยนะคะ กินก็กินได้ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้ทำไวน์มากกว่า เอาไว้ดื่มเองบ้าง เอาไว้ส่งโรงงานทำไวน์บ้างนะคะ วันนี้นะคะผึ้งก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็เลยได้พาออกมานะคะ พาออกมาเดินชม ชมองุ่น เพราะว่าลูกมันกำลังโต มันกำลังโตแบบว่าน่าถ่ายอะค่ะ น่าถ่าย เพราะว่าช่วงก่อนๆอ่ะ มันกำลังแบบว่าลูกเล็กๆอยู่นะคะ มันกำลังแบบว่าออกมาไง แต่ว่าอันเนี้ย อีกประมาณสองเดือนเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ย สองเดือน สองเดือนกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ น่าจะได้ตัด เพราะว่าส่วนมากพ่อแฟนก็จะตัดช่วง ช่วงนั้นพอดีนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ผึ้งก็พาออกมาเดินชมองุ่นนะคะ มามุดอยู่ใต้ต้นองุ่นกันนะคะ ส่วนมากเนาะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร เพราะว่าผึ้งก็อยู่ตามป่าตามเขานะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นธรรมชาติมากกว่าอย่างเงี้ย นานๆทีผึ้งก็จะได้ออกไปเข้าเมืองสักทีหนึ่งอะค่ะ นอกจากเวลาเราไปซื้อของไปเดินช้อปปิ้ง เวลาเราเบื่อเนาะ เวลาเราเบื่อที่อยู่ตามป่าตามเขาแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะออกไปในเมืองนะคะ ไปเดินดูนั่นดูนี่ไปนะคะ ถ้าเวลาเราเบื่อๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ไอ้แบบอย่างเงี้ยแหละค่ะ ตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเนี่ย แดดเริ่มไล่มาแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงเนี้ยนะ แดดมันจะแรง ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย จะหงายหลัง <laughs> จะหงายหลัง มันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นเอ็นอย่างนี้ไง